โอ้ยพี่น้องเอ้ย เข้าไปตามเอาเงินค่าสร้างคืน2 ล้านกีบก็มิดจีดีพี่น้องเอ้ยเนาะเข้าไปแล้ว ทางไอ้สร้างเพิ่น บ่ได้แล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ว่าจันก็โดนแล้วพี่น้องเอ้ยหากะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานมานี่ก็หากะพบพ้อ เนาะ ไอ้สร้างเพิ่นล่อไป2 ล้านพี่น้องเอ้ย ประหารใจเลยบัดที่นี่เนาะ อ้าย จะคิดว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเอ้าแนวใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ คือคำสุภาษิตที่เพิ่นว่านั่นแหละ ซื้อกินบ่หมดคดกินบ่นานเพิ่นว่าเนาะ ถ้าอ้ายเพิ่น กล้าเอาเงิน2 ล้านนี่ก็ถือว่าได้แต่ งานเดียวนี่แหละพี่น้องเฮาก็ร่วมงานกันบ่ได้เนาะบัดนี้เนาะ แนวใดก็ถือว่าเฮาก็ทำบุญทำศีลไปแล้วกันพี่น้องเอ้ย บ่าวจันก็ ไปหาเพิ่นแล้วเพิ่นบอกว่า ซื้อกินเบิดแล้วเพิ่นว่าบ่มีเงินให้แล้วพี่น้องเอ้ย ว่าอาจารย์ว่าขอครึ่งหนึงก็ได้ว่าซั่นเนาะสิเอาไปจ่ายค่าสร้างผู้ที่เพิ่นเฮ็ดนี่แหละว่าซั่น บ่มีว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอ้าบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นบทเรียนดีๆเฮาก็ได้บัดนี้เฮาก็สิได้ศึกษาหรือว่าให้เพิ่นลงไม้ลงมือเฮ็ด เป็นคักแน่ซะก่อนจังสิได้จ่ายเงินจ่ายคำเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้าก่อนอื่นพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ทางบ่าวจันเข้า มาพี่น้องเอ้ยบ้านสวนหรือว่าบ้าน หมู่บ้านน้องงามพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสู่คน พบพ้อกันอีกคือเก่ามื้อนี้ก็เข้ามา เบิ่งสวนพี่น้องเอ้ยสวนที่ยังบ่หุ่มบ่ห่อเนาะมาก็พบพ้อกับ ผักกับหญ้าอยู่แต่ว่า ผักไก่กินเบิดแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยทางชาวบ้านเพิ่นว่าเนาะ <laughs> เพิ่นก็ปลูกผักอยู่แต่ว่ามันยังบ่หุ่มบ่ห่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ทางบ่าวจันก็เลย ซื้อตะนางเล็กมาเพิ่มให้ เพื่อสิให้เพิ่นปลูกผักเลี้ยงสัตว์ให้มันสมบูรณ์แบบเนาะเพียงเนาะเอ้าเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดแล้วหมูหมาเป็ดไก่ ตายเบิดแล้วบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ มาก็พบพ้อกับบรรยากาศ แบบเพิ่นก็ปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้เนาะนี่ เป็นผักบัวหัวหอม แต่ว่าไก่ตอดว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอาอันนี้มาขังพอแก้ไขเบิ่งก่อน เป็นต้นหมาก ม่วง แล้วก็ต้นอะไรมะพร้าวเนาะโอ้มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เพิ่นลงมือปลูกมาแล้วอันนี้แต่ว่ายังบ่หุ่มบ่ห่อเนาะ นี่ อันนั้นก็ต้นมะม่วง3 สายพันธุ์หรือว่า4สายพันธุ์ลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ก็กำลังปลูกโอ้นี่ผัก เพิ่นก็เฮ็ดคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ยขี้บงขี้แว่เพิ่นก็ใส่พุ่นคักแน่เนาะ พี่ตัดภาพมาทางนี้พี่น้องเอ้ย สุบรูปซาบลาบอยู่แต่ว่าไก่กินเบิดแล้ว ผักกาดเนาะโอ้ยตายเสียดายพี่น้องเอ้ยปู ลงบ่แล้วอันว่าบักพุงบักห้วย อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะเอาขอโทษขออภัย ทาง ว่าจันก็ยังบ่หุ่มบ่ห่อมื้อนั้นเนาะมื้อนี้อาจสิพงสิพ่อพี่น้องเอ้ยประมาณ10ปลายว่าซั่นเนาะไปพี่น้องเอ้ยเข้าไป เอาตะนางมาให้ขังให้เพิ่นนำกัน อันนี้ก็ท่อน้ำ มุงเพิ่นอาบน้ำอาบท่าอันนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดิ์เสวยเนาะปักซุ่มซุ่มเย็นบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ปลูกท่าปลูกท่าว่าซั่นเนาะ มาพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปทางไหนเบิดเด้อพี่น้องเอ้ยบาดที่นี่มิตรจีดีสมอยสมีอยู่แท้อันนี้เนาะ อ้าวผู้พี่น้องเอ้ยลงมาลงมาลงมาพี่เด้อน้องหล่าลงมาพี่ <laughs> ไปทางไหนเลยน้องงามคือมิตรจีดีแท้
ไปหากินแน่จ้าไป
แต่หาอยู่หากินแล้ว
เออเนี่ย
โอ้พี่สบายดีทั้งเมน้องเลยเด้อทางนี้เนาะสบายดีทั้งตุพ่อ
สบายดีเด้อ
โอ้เป็นนี่ใดเป็นนี่ใดหมูหมาเฮายังอยู่บ่
โอ้ตายตัวนึง
ตายอีกตัวนึง อ้าวก็พี่น้องเอ้ย
น้อยนั่นตัวใหญ่มันยังเนาะแต่น่ะ
เสียไปอีกแล้วตัวนึง เท่ากับตัวนี้ยัง
เจ็ดโตบ่
ยังเจ็ดเนาะ โอ้สับ <laughs> พี่น้องเอ้ยตายอีกตัวนึงแล้วว่าซั่นเนาะเป็นนี่ได้น้ำใน ใช้ได้คือเก่าอยู่บ่
เจ้าใช้ได้อยู่ดอกครับเนาะ
เฮ็ดนี่ได้สับมื้อนี้บ่จันบัดเบรกกันตะนางมาให้บัด มีคนแบกลงอยู่บ่ซอยอยู่บ่
พอสิแบกเนาะ
<laughs> ปลูกนั่นลงพักอย่างนี้แล้วแม่ลงเลย เจ้าปลูกผักอย่างนี้นำนี่ คือว่าไก่ตอดกินเบิดเลยเนาะ
ไก่ตอดหมด
โอ้พี่น้องเอ้ย
หอม กล้วย
ผักหอมผักกาดนี่แหละเนาะซื้อมาให้มื้อนั้นพี่น้องเอ้ย
กาด
แต่ว่ามัน
ไก่ตอด
มันยังบ่มียังบ่หุ่มเนาะ ถ้ามีตะนางหุ่มห่อก็คือสิได้อยู่เนาะ
ถ้านั้นแหละพอละ
<laughs> โดยพี่ทางนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเอ้ย สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มาตอนเที่ยงพอดีตอนบ่ายๆชาวบ้านเพิ่นไปหาอยู่หากินมาแล้ว
ไปแล้ว ไปทางให้
โดยเอาเสียพี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวจันเอาผักเอาหญ้ามาเพิ่มมาอีกแล้วก็เอาตะนาง ให้สิให้เจ้าปลูกใหม่บัดนี้เนาะ คือสิได้อยู่เนาะบัดนี้
ได้
เพราะว่า <laughs> มันใกล้ตอดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไปซะเนาะมาหามานี่ลงน้ำกันเดี๋ยวบ่าวจันจะต้องไปไสเดนต่อพี่น้องเอ้ยมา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 ใส่น้องๆเพิ่นมาพี่เด้อสิเอาขนมให้กินเด้อ ไปทางไหนเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ไป นี่ตะนาง ม้วนใหญ่ๆเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยฮึบ เอ้า ฮึบ ใส่เบิ่งดูย่อขึ้นอยู่ ฮึบ มา วางนี่แหละ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิฮอดอยู่บ่นี่เนาะ ได้ยินเพิ่นบอกว่า 18 เมตรว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาพี่เด้อ มาพี่ มาพี่ลูกละ <laughs> มาเบิ่งอยู่ มาเบิ่งนำกันอยู่นี่ มันสิถึงอยู่บ่เนาะเนาะ เบิ่งก่อน ใส่แกะเบิ่งอยู่
นิ่งเลยบ่
แม่นนิ่งเลย นิ่งๆ เบิ่ง คันมันสิพอบ่พอก็สิได้ซื้อมาให้มื้อแลงเนาะ ให้มันหุ้มมันห่อสิได้ แกะมันก่อน ฮึบ
ก่อนนั่นแหละ แต่สิก็เอ็น
อ้าว มา อันเดียว ปิ้นมาสิ ปิ้นมาสิ ดึงเด้อ มา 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 มาดึงนำกัน ฮึบ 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 เด้อ ฮอดอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย คือสิฮอดอยู่ดอกเนาะ
ฮอดนึง
บ่ฮอดก็ยังลำคืบนี่แหละ
ประตูเลยนะ
<laughs> โอ้ย ย่านบ่ฮอดนี่เนาะ บาดนี้ ฮอดอยู่กว่า บ่ฮอดพี่น้องเอ้ย ตาย ฮึบ ฮึบ ฮึบ
ยืดเนาะ
ฮึบ อ้าย ยังน้อยหนึ่ง <laughs> มากันเด้อ ใช้มึงเลย ลงมาเยอะ ดึงมา ดึงมา ฮึบ ฮึบ โอ้ย พอดีฮอด พอดี <laughs> พอดีเป๊ะ พอดี พอดีเลย พอดี บาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้าว <laughs> ส่ำนี้พอดีเนาะ มันบ่ต้องสูงเกินไปเนาะ พอดีส่ำนี้ อ๋อ กินเลือดข่อยแล้ว
อุบัติเหตุแล้วพี่น้อง ทาบ่
ทา
หยุดเลือดบ่
ทาหยุดเลือด อาจารย์เป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พ่อเฒ่า พ่อตู้ทวดสอนให้ เป่าแล้วเร่งกว่าเก่า โอ้ย เอา เดี๋ยวให้อันพากันตอกเด้อ พากันตอกเบิ่ง เอาหยังมาตอก ห่านปาดมือเลยทางนี้กะ อ้าว เจ็บอีกแล้วเราก็ได้ ผู้ของข่อยกะ นี่เด้ อัน นี่มา ตัวนี้ซอยได้
ให้เอา
โอมลูโอมลูโอมลูมันบ่ฮู้ให้เจ็บกูนี้ เพียง
เป็นหมอเอกบาจัน
<laughs> กระทาพี่น้องเลย
พอดีเลยเนี่ย
พอดีเฮ็ดปิดประตูเลยเด้อตัวนี้ตอกอยู่นี่แหละเวลานั่นก็ปลดเปิดออกอยู่หั่นเลยเด้อ เนาะเอาอันนี้เป็นนายพักมาให้อีก หลายอันพันแนวบัดนี้พี่น้องเอ้ย หมักม่วงหมักโม่ก็มี เอาอันนี้ ขนมเอาพักมันแกะปันกันอยู่เอ้ยผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่แกะให้เอา มันจะคบกันเอาอีละ ปันกันปันกันเอาแม่น้องอันนั้น แกะปันกันเด้อ ปันกันกิน อันนี้เป็นเครื่องปลูกพี่น้องเอ้ย เป็นหมักพริกหมักเขือ หลายอย่างเนาะ หลายอันอยู่
เนี่ย
<laughs>
ต้นเลิกไว้ต้น
โอ้ยขอโทษขออภัย
อันยอมไป
ปันกันปันกันปันกันกินเดี๋ยวเอาอันนี้แม่น้องเลยเอาป้าไว้อันนี้เดี๋ยวห้อยไว้นี่เด้อ เอาไปปลูกไปปลูกพี่น้องเลย ลองจาดเบิ่งก่อน นี่อันนี้ยังไม่ได้ลงเลยตัวนี้เนาะ เป็นนานนี่ยังบ่ทันมีอย่างเลยได้นี่
ตั้งตะกินตาไอ้
<laughs> แซ่บบ่แซ่บบ่ค่อยปันกันกินเด้อมีหน่อยไปกินหน่อย คบกันอยู่ดอกพี่น้องไงมันหมู่บ้านบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
เนี่ยผักเบาอ่ะกัน
เอานี่เก็บไปนี่ก่อน
ผักเบาด้วย
หมักพริก หมักเขือพี่น้องไงอันหมักเขือเล่น ปลูกให้มันเต็มเบิดนี่แหละ <laughs> เอาให้ทางอันพอน้องทิ้งเพิ่นแล้วก็พากันตอกเด้อ เนาะแต่คือในนี่อันเมน้องเลยพอดีทางเมเพิ่นนั่น ว่าอยากให้อันนั้นนำ เดี๋ยวเด้อมาพากันเข้ามาพี่ก่อน จังมาเบิ่งเดี๋ยวสิบอกกัน อีกอย่างหนึงอีกพี่น้องเมเพิ่นอยากให้เฮ็ดนี่เนาะ มาพี่เด้อพอน้องทิ้ง <laughs> เข้ามาในพี่เข้ามาพี่ พอดีแม่เพิ่นว่าอยากให้ปล่อยปลาน้ำอีก นี่ แต่ซุมเจ้าสิพากันขุดได้อยู่บ่เนาะมันดินมันช่องสิแข็งแท้นี่ นี่ เพิ่นให้ขุดคลอง ปล่อยปลาเพิ่นว่า ปลาไปปลาเลี้ยงนี่ละปลานิลปลาในปลาดุกปลาหยังนี่ละ นี่นะปล่อยให้ขุด กว้างเม็ดหนึ่ง ลึกพอดีเพียงนี้เห็นนะ ขุดมานี้ขุดยาวมานี่เห็นนะ ขุดเลาะหิมหัวนี้ กับเป่งน้ำใส่ ปล่อยปลาอยู่นี่เห็นนะ พากันขุด เนาะ ได้บ่ จังว่าถามถ้าถามกันเด้ออารมณ์กันเบิ่งเด้อ ขุดบ่ใหญ่บ่กว้างเอาเม็ดนึงกว้าง ยาวรอหิมหัวฮอดพุ่นนะ
ยาว
เลิกกับประมาณนี้ เลิก
เออ
เลิกกับประมาณเพียงเอว แล้วก็เป่ง เดี๋ยวเขาจะซื้อท่อน้ำมาให้อีกเป่งน้ำใส่ <laughs> พี่น้องเอ้ยแม่เพิ่นว่าอยากให้อิหยังคลอง เขาเอิ้นคลองอันน่ะใส่ไก่เนาะทางไทยเพิ่นเอิ้นคลองใส่ไก่ ขุด แดะปล่อยน้ำลงไปเอาปลามาใส่เพิ่นว่านะ แม่นขุดเป็นสี่เหลี่ยม ยาวยาวแต่นี่แม่นเนาะ ยาวแต่นี่ฮอดสุดพุทธเนาะ ลึกกับประมาณนี้ กว้าง เม็ดนึงเนาะ ได้อยู่เนาะ <laughs> มีแต่ว่าตอกเนี่ยพากันปลูกนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวจังว่ากันก็ได้นะเนาะ พากันปลูกมียังให้มันเต็มเมื่อนี้ก่อนก็ได้
คันมาปลูกก็ให้ปลูกแล้วบ่อนได้สิขุด
แม่นวันสิขุดนี่บ่ปลูกเนาะใหญ่เอา
อื่นๆเนี่ยคัน
อันน่ะมาคุ้งก็ก้นออก
ได้ปลูกแล้ว
มาคุ้งนี่ออกมาปลูกอยู่พี่เลยก็ได้ อันนี้เจ้าปลูกยังอันนี้
ผักหอม
ผักหอม ไก่
ตอด
<laughs> ไก่กินมันบ่มีอันตะนางเนาะตะนางบ่หุ้ม บัดนี้หักสาวเด้อบัดนี้ มันหุ้มมาแล้วบัดนี้เนาะ สะอาดสะอ้างบัดนี้พี่น้องเอ้ยพากันปลูกครัวเบิ่นมะเขือมะแข้ง ให้มันขึ้น ให้แม่เพิ่นเห็นเด้อ <laughs> แล้วจังพากันกินพี่น้องเอ้ยเนาะ ปลูกกะว่าเก็บเกี่ยวอะไรจังเว้นว่าบริหารเว้นว่า บ่ให้หมู่ใดหมู่นึงยากได้เข้าเอาเลยเนาะกะบ่มันเป็นหมากเป็นผลแหละเก็บแล้วปันกันนะ พอแบบเดียวแบบนั้นเนาะบ่แม่นว่าโอ้ยข่อยหิวข้าวเด้มื้อนี้ เข้ามาปิดเอารถบ่ได้เนาะ แต่บริหารบอกกัน แบบว่าคำว่าเข้าสิเอา นี่แม่นแบ่งกันเบิดน่ะนะ เนาะ
ว่านะได้ว่า
โดย
ผู้เพิ่นปัดกันเฮ็ดนะ
แม่นแม่นแม่นเอาปันกันเอาลง
ของเฮานั่นน่ะฮอดกันนำกันเลยเด้
โดยโดยโดยเอาแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ โดย
เจ้าจะกินก็กินโลดของเจ้าเฮาจะกินก็กินโลดนั่น
แบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็ได้ แบบว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นสวนเลยซุมเจ้ามีปัญญาปลูกหยังได้เฮ็ดโลดเนาะเอาไปโลด ปลูกพอเลี้ยงซุมเจ้านี่แล้ว <laughs> แต่ว่าเพิ่นจะให้ขุดหนองปลาพากันขุดนี่เด้อ เดี๋ยวจังมั่งขึ้นมานะพี่น้องมันอยากแข่งเนี่ยยามนี่เนาะ ก็มีเวลาก็พากันขุดมื้อละเล็กมื้อละน้อยก็ได้ กว้างเม็ดนึงยาวสุดพุ่นแหละ ฮอดพี่ฮอดต้นหมากหุ่งตัวน้อยนี้ ไปพุ่นเนาะพอดีเลย
ลูกไปเขาอีกว่ะ เอาเย็บมาหุง
<laughs> พี่น้องเอ้ย
ตอนแรกเนี่ยผมมันโม่อะเรามันโม่แล้วทางพ่อกันบอกกัน
โดย บอกมันมาบ่คบกันซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย เดี๋ยวจังพากันตอกเด้อพากันเฮ็ดพากันเฮ็ด
แต่ว่าไผบ่อยากเฮ็ดไผบ่เฮ็ดก็เขาอยู่ฮู้จักนั่นน่ะนะ ยาก
ใช้อันพาไปเบิ่งอันหมูอยู่บาดนี้พี่น้องคือว่าเพิ่นว่าตายตัวหนึงว่าซั่น <laughs> โดยเอาอัดไปโลดบาดนี้เนาะ ไผเปิดแล้วอัดปึ๊บพี่น้องเอ้ย พอดีเลยเนาะบาดนี้เนาะ พอดี มิดชิดเลย <laughs> มาเบิ่งก่อนพี่ว้าผู้ โอ้พี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่บาดนี้เนาะ โธ่ รอดตายแล้วสองตัวนะพี่น้องกลมอูดลูดอยู่บาดนี้เนาะ นี่น้ำกับพี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำตัวนี้มันอยากสูงมันยันชมสิกินบ่ได้เพราะ เนาะต้องเอาเป็นตัวนั้นพุ่นน้ำเดี๋ยวเขาถอกให้เพิ่นใหม่นี่ <laughs> ปีนตัวนั้นออกปีนตัวนั้นลง อันนี้มันสูงเลยมันเข้ากินยากเนาะ
Này là pa lưa chị cả này này
และ
này pa lưa
ก็เฮ้ยดอกนั่นดูเป๊ะทำไม
เลือ
โดย
เป๊ะยางมาเลย ให้ประตูปัด เล็กน้อยเปิดเข้าเปิดเข้ามันก็ออกนั่นฮะ
ยันเด็กน้อยเข้า
เล็กน้อยมันเข้าเขาเปิดเข้าเปิดเข้าฉะนั้นมุงออกแล้วเสียแล้ว
บ่เป็นหยังเฮ็ดแบบนี้แหละซะเนาะได้อยู่
สบายนะ
เอาน้ำต้องเอาใส่เอาน้ำไปนั่นใส่
นี่ที่อันนี้ไปเจาะเลยใน
มัน <laughs> โอ้เนาะ ยัง1 2 3 4 5 6 7 ตัวพี่น้องยัง7 ตัว
เอ๊ะแจมมาได้
เนี่ยใจ
เกลือเป็นเวลาเอาเช้าแลง เนาะ เกลือเป็น
มันจะกินนะ
มื้อนี้เพื่อนก็นี่แหละ
อืม
มื้อเพื่อนเฮาดู
มื้ออื่นเฮือนเจ้า มื้อนี้เฮือนเจ้าว่ามื้อนี้ เออ อ่านเพิ่นก็กินน้ำแซวๆโลดพี่น้องเอ้ยเฮา ต้องแบบนั้นเนาะ
มื้อบ่ต้องไปใส่เท้าโม่แบบนี้
<laughs> เป็นแบ่งกันแบบซั่นเนาะแม่น้องเลยเนาะ เบิ่งแม่น้องเลยซึ่งสิบูรปัตรักษาได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าเราคือสิแบบว่าให้ความ ขาหน้าที่แบบว่ามือของเรานี่ก็เราต้องรับผิดชอบเต็มที่นะเนาะ
เปลี่ยนเวรกันเนาะ
เพิ่นยังสิให้ซื้อมาอีกอยู่2โตว หมูผู้บัดนี้ มาให้เพิ่นผสมพันธุ์กันว่าซั่น <laughs> มาให้เพิ่นผสมพันธุ์แบบว่า ให้มันได้ลูกเนาะ
เปิ้นจะโจรกี่บาทรองตาย
ห้ามโจรเลย
โจรละกี่บาทล่ะ
ก็เลยจะไปตะเบิน
เพราะว่ามีตัวแม่เบิด
ไปตะเบินไหนโจรละไหนโลไหน
มีบ่ตัวผู้มีบ่จักตัว
ซอกไหน
เด้ตัวผู้
นั่น
แต่ว่ามันน้อยเนาะ
น้อย ฮั่น
ตัวผู้2ตัวได้อยู่นี่กับพี่น้องไง
โจรละกิโล
แต่ว่ามันยังน้อย เอาพี่น้องเอ้ยคือสิรอดแต่ตัวใหญ่นั่นเนาะ
ตัวใหญ่นี่มันเป็นหยังดอก
งามงามงาม
มันหนาวหันยานอยู่คันฝนแดดมันเป็นหยัง ถึงหนาวเนี่ยมัน
คักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นต้องให้น้ำเพิ่นแบบนั้นตลอดหมูเพิ่นมักดินน้ำโอ้นี่เพิ่นบงเพิ่นลุดดินอันนี้เนาะ เอาคักแล้วคักแล้ว <laughs> งามหลายพี่น้องเอ้ยไปอันเขาเบิ่งโยอันนั้นบัดนี้ ทางแม่เพิ่นว่าอยากให้ใส่แท่งน้ำให้ เพราะว่าจังซุมเจ้าจังสิบ่ได้อันน่ะ เปิดเรื่อยว่าซั่นซะ เนาะเปิดเรื่อยย่านมันเพ ผู้พี่น้องเอ้ย ต้นหมากฮวงหมากมุงเพิ่นเนาะ กำลัง เพิ่นปลูกเรียบร้อยเบิดแล้ว พากันอาบอยู่นี่สะดวกสบายขึ้นกว่าเก่าอยู่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันต้องเฮ็ดแท่งน้ำเนาะ
เจ้าแม่นะ
ว่าจันเดี๋ยวว่าจันโทรบอกให้เพิ่นมาด้วยกันเนาะให้เพิ่นมาเฮ็ดใส่แต่ซุมเจ้าพากันเฮ็ดแท่งท่าแน่ เฮ็ดอาหารมันหั้นนะเนาะ เพื่อนี่นะเพื่อผู้เจ้ามันจังบ่ได้เปิดเรื่อยยันมาไหล ใดมันนอก เนาะเปิดเรื่อยหลาย
นั่นล่ะ
ปิดเปิดปิดเปิดมันเพไว้
นั่นล่ะ
มีแต่ว่าเป่งใส่แท่งไว้แหละพากันเปิดอาบอยู่แท่งมันเนาะมันเบิดแต่เปิดใส่ นะ แบบนั้นพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งก่อน
มีแท่งรถ พุดออกเลยไข่ก็เอาบดเล็กน้อยมากิน
แม่น โอ้หมากหยังอันนี้หมากน้ำมด หมาก โอ้นี่หมากน้ำมดหมากน้ำมด มันต้องให้สุกพุ่นเนาะ ป้าลุกดีๆเด้พี่น้องเอ้ย ต้ม ให้หมูให้หยังก็ได้ให้หมากอันนี้ โอ้ต้นมะพร้าวขึ้นนี่ซ้ำสิกินนี่เนาะ
น้ำแห้งเลยเนาะ
แห้งดีน้ำเนาะ
แม่
น้ำลายขนาดพี่น้องเอ้ย โธ่ ถ้าเปิดพุ่นกับจวดพุ่นได้นี่เนาะ
เออ
<laughs> สบายขึ้นกว่าเก่าอยู่บ่แม่น้องเลย
สบาย
มันจังบ่ได้อาบน้ำห้วยน้ำห้องเนาะ
แม่น
โอ้
ดีใจ
ยดีใจแหละพี่น้องเอ้ย เพื่อรักษามันบ่ให้มันเพไว้เด้อ ให้ซุมเจ้าพากันเฮ็ดอันนี้แล้ว ยันมามันไหลมันเพได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ยันไหลมันสิอยู่นำซุมเจ้านานๆก็เฮ็ดเอา <laughs> เพิ่นมอบให้ซุมเจ้าแล้ว คักๆๆพี่น้องเอ้ยน้ำเย็นน้ำแห้งเนาะ
แม่อันนั้นเนาะ
ข้อดีของหมู่บ้านนี่คือใช้ไฟฟรีพี่น้องเอ้ยเนาะ โฮงสี น้ำ เอ้ากินอยู่นี่เลย <laughs> บ่กินเลยบ่ กินอยู่นี่ พากันต้มนี่เด้อระวังได้ โอ้แต่ว่าไข่กว่าน้ำนองน้ำนั่นอยู่เนาะ
เอาไปเลยครับต้มเลยนะกินเลย
โอ้ตักกินไปนี่เลย <laughs> แซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ครับ
แซ่บ
แซ่บถึกน้ำได้ตะเก้าผมบ่ได้แซ่บปานใดเฮา
เฮายุ่มเนาะ
ยุ่มบ่ได้แซ่บ
ยุ่มน่ะมันคุ้นเนาะ อันนี้แบบว่าน้ำมันไหลขึ้นมา
ได้นี่โอ้คักเลยใส่คัก แต่ที่มันคุ้นคือคุ้นน่ะแบบเปื้อนๆแป๊บ
พากันรักษาเอาและซะพี่น้องเอ้ยเนาะ หาพุ่นหาเพื่อใส่เด้อหมักม่วงหมักมันเด้อ ให้แบ้เข้าได้พี่น้องหาแนวอัดนี่ แบ้เข้ามาแล้วใส่หมักหุ่งบางอย่างเจ้ามุนไปเลยเนาะ ไปซะเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวว่าจันชีเอาหมูมาให้อีกเดี๋ยวสิแนะนำให้อีกเด้อ มื้อนี้ไปทางอื่นต่อก่อน เนาะเอานั่นมาให้พากันตอกให้มันแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวก็จังว่ากันใหม่อีกเนาะ โดยคนมาคบกันยังบอกเพิ่นอีกเนาะ เอาล้างมือก่อนพี่น้องเลย โอ้เย็นคักเนาะ น้ำเรา ไปซะเมื่อป้าก่อนเด้อคลิปนี้เด้อสบายดี <laughs> สบายดี โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าผมห่อจอดถึงเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยที่ ซื้อตะนางถือว่าเป็น ส่วนรวมประจำหมู่บ้านน้องงามเนาะ โตพี่น้องเอ้ย ทางเมวันสุริเพชรเพิ่นก็สุดช่วยเต็มที่พี่น้องเอ้ยสนับสนุนการปลูกผังเนาะ แล้วก็สิให้เลี้ยงไก่ ภายภาคหน้านะพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าเพิ่น บูรปักรักษา กันได้นี่นะแต่ว่าคือสิได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เพิ่น ก็ร่วมแฮงร่วมใจกันพากันเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะนี่คักอยู่ มีแต่ว่าเพิ่นหาแนวมาปลูกบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่ มืดอื้อคือเบิดนี่ก็ปะโธ่ซ้ำสิกินเนาะพี่น้องเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยก็ช่วงเที่ยงๆไปสิก็ บ่ มีคน ปานใดพี่น้องเอ้ยนี่ ทางนี้เพิ่นก็ปรุงแต่งพากันเจาะ ทางขึ้นข้างแน่พี่น้องเอ้ย ปาโธ่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเมวันสุธิเพชรหลายๆพี่น้องเอ้ยมอบหมายทางบ่จันมาบริหารจัดการให้หมู่บ้านนี้เนาะเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ มีหนองปลามีหนอนผัก มีหมูก็ต้องเพิ่นว่าสิให้เลี้ยงไก่อีกพี่น้องเอ้ย ไก่เป็ดไก่รวมว่าซั่นเอาตัวนั้นจังว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ ไปก่อนพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเบิ่งคลิปนี้จนจบพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณหลายๆไปแล้วสบายดี